เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะคะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามจ๊ะจ๋าอยู่นะคะมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์โกดัง3เป็นโกดังรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถที่รอปรับสภาพค่ะลูกค้านะคะน้องจ๊ะจ๋ากะกล้ารีวิวให้ลูกค้าเบิ่งนะคะ ในสภาพรถที่ยังบ่ได้เก็บรายละเอียดยังบ่ได้ปรับสภาพค่ะ มื้อนี้นะคะจะนำเสนอเป็น Toyota นะคะ Vios ปี 2010 2.5 ตัว J นะคะอ๋อขออภัยค่ะ 1.5 ตัว J นะคะ ราคาที่เพชรยนต์เสนอขายเพียง 235,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถที่ราคาถูกนะคะ ราคาถูกจับต้องได้ผ่อนเดือนละ5,000กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ที่จะจ๋ารีวิวนะคะ จะเป็นรถเน้นรถฟรีดาวน์นะคะบ่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะบ่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะคะ หรือบ่มีเครดิตก็สามารถซื้อได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้เพียงรายได้เป็น2เท่าของค่างวดก็บ่ต้องมีคนค้ำนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vios ปี 2010 1.5 ตัว J เนาะ 235,000 นะคะผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาท 6 ปีหรือ 7 ปี ลูกค้าสามารถเลือกเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าสิพาให้เบิ่งรายละเอียดรอบคันนะคะสำหรับคนที่อยากได้เก๋งราคาถูกๆ แค่ขับนะคะบ่ได้ใช้งานหนักบ่ได้ขับทางไกลมากนะคะกะแนะนำเป็นคันนี้ได้นะคะ มาเบิ่งรายละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่บ่ทันได้ปรับสภาพน้องจ๊ะจ๋าก็รีวิวไปตามสภาพเลยเนาะแต่บอกไว้เลยว่าถ้าได้เก็บรายละเอียดแล้วนะคะ เก็บรายละเอียดนิดๆน้อยๆได้ล้างสปาหยังรถต้องสภาพใหม่กริบกว่านี้แน่นอนนะคะ โดยเฉพาะโคมไฟที่เป็นสีเหลืองนะคะกะจะทำการคัดนะคะ ให้เป็นสีเดิมๆได้นะคะ อันนี้ทำการคัดได้เนาะแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้มีมาให้แล้ว แล้วก็ส่วนทะเบียนนี่นะคะ ทะเบียนนี่เป็นทะเบียนลำพูนเนาะรอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะจะให้เบิ่งเลยว่ารถคันนี้นะคะ จะได้เก็บรายละเอียดตรงไหนเนี่ยอาจจะมีรอยนี่นะคะต้องเปลี่ยนนะคะสเกิร์ตนะคะ ด้านล่าง แล้วก็ส่วนล้อนะคะ จะเป็นล้อแม็กแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นล้อสภาพเดิมๆบ่ทันละผ่านการล้างเนาะมันก็เลยเกอะกังๆแน่หน่อยนึง เป็นแม็กขอบ16นะคะลูกค้านะคะ เป็นยางแม็กซิสนะ แล้วก็รายละเอียดหลอดต้นรถก็เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีนะคะ กันสาดติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รถที่สภาพเข้ามาเดิมๆนะคะ แบบนี้ห้ามพลาดเลยเพราะว่าน้องจ๊ะจ๋ากะฝากมารีวิวเพราะว่าเซลล์ของเฮามีถึง 25 ท่านย่านลูกค้าของจ๊ะจ๋านะคะ หรือ FC ของจ๊ะจ๋านะคะบ่ทันเพิ่นเซลล์เพิ่นท่านอื่นเนาะสำหรับด้านหลังนะคะก็จะมีสปอยเลอร์ให้นะคะรถคันนี้แล้วก็แถมมาด้วยเซ็นเซอร์ถอยนะติดมาให้เรียบร้อย ส่วนไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายไฟท้ายเป็นแบบหลอดใสนะคะ สภาพยังใหม่ๆสวยๆอยู่ ขนาดบ่ทันละปรับสภาพนะลูกค้าสภาพก็ยังพร้อมใช้งานอยู่เลยเดี๋ยวเราไปเบิ่งสภาพภายในของรถกันค่ะนะอันนี้น้องจ๊ะจ๋ากะให้ลูกค้าเบิ่งเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสภาพภายใน รถสภาพเดิมๆแน่นอนบ่เคยผ่านการชนบ่เคยผ่านการพลิกคว่ำบ่เคยผ่านการจมน้ำมาแน่นอนค่ะ เดิมนะ แล้วก็หน้าคอนโซลนะคะ พวงมาลัยนะคะแบบสามก้านคอนโซลหนาๆนะคะเจ้าของเดิมติดจอ Android มาให้เรียบร้อยนะคะ สภาพเดิม ทั้งคันค่ะ อันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำ อันนี้มันถอดออกนะคะ เดี๋ยวเอามาใส่ให้เพราะว่าเป็นรถที่บ่ทันปรับสภาพบ่ทันละเก็บรายละเอียดเนาะน้องจ๊ะจ๋าก็ให้เบิ่งสภาพแบบนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะใส่ให้เบิ่งนะคะ ตรงนี้ รีวิวนะคะ ตามสภาพตามที่เห็นเลยนะลูกค้าบ่มีน้องจ๊ะจ๋าแบบว่าบ่เว้าเกินจากความจริงแน่นอนนะ สภาพมาแบบนี้น้องจ๊ะจ๋าก็กล้ารีวิวให้ลูกค้าเบิ่งเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งในส่วนของ ด้านหลังของ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ว่ารถสภาพคันนี้เดิมแบบไหนนะคะ อันนี้คือสภาพรถนะคะทั้งเดิม นี่ที่เก็บสัมภาระ ด้านล่างนะคะ มีรออะไร เดี๋ยวเราจิใส่ให้นะคะ ในมือ ที่สปารถให้เรียบร้อย น้องจ๊ะจ๋ารีวิวสภาพดิบๆให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งในส่วนของของเครื่อง เดี๋ยวไปสตาร์ทเบิ่งในส่วนของเข็มไมล์กันเนาะ บริษัทเปิดทุกมื้อค่ะที่ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68อันนี้น้องจ๊ะจ๋าสตาร์ทแล้วนะคะ อันนี้เป็นไมล์แท้นะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นไมล์แท้ไมล์อยู่ที่122,000 122,521กิโลเมตรนะคะอันนี้เป็นไมล์แท้เลยเป็นรถใช้งานนะคะ มา 12 ปีแต่ไมล์120,000นะคะ บอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆเลย นะเสียงเครื่องยนต์ยังนิ่งๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้เบิ่งนะคะเป็นพร้อมกันเลยนะ เครื่องยนต์นิ่งมากค่ะ มาเบิ่งในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ รถผ่านการใช้งานมา 12 ปีนะ อันนี้คือเครื่องยนต์นะคะบ่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ ให้เบิ่งเครื่องยนต์ค่ะ รีวิวไปตามสภาพนะคะได้แบตเตอรี่ใหม่นะคะ อันนี้เป็นรถที่บ่ทันปรับสภาพบ่ทันเก็บรายละเอียดเนาะถ้าจ่ายขอย้ำอีกทีนึง อันนี้ก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆที่มาจากตัวรถค่ะนะคะ สัญลักษณ์มอกยังอยู่ที่เดิม นะคะ มีฉนวนกันความร้อน สำหรับลูกค้าท่านไหนที่เบิ่งรีวิวแล้วเราอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ในราคา302,000ขออภัยค่ะในราคา 235,000 บาทนะคะกะบ่ควรพลาดรถคันนี้เลยนะ สามารถโทรมาหาจ๊ะจ๋าได้ที่เบอร์ให้ นะคะ ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ หรือจะกดลิงก์นะคะ Facebook หรือ YouTube นะคะ กดติดตามน้องจ๊ะจ๋าไว้ด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าก็มารีวิวนะคะรายละเอียดคร่าวๆให้ลูกค้าเบิ่งแล้วนะคะใครอยากเห็นรถตัวจริงมาทดลองขับก็มาได้ที่บริษัทนะคะ เปิดทุกมื้อค่ะ บ่มีวันหยุดราชการนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรดเอไว้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการรีวิวรถเข้ามาใหม่ๆทุกมื้อค่ะ มื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับ Vios ปี 2010 ราคา 235,000 บาทคันนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ